ไปจ้าเพื่อนๆจะพามาเก็บฟัก <laughs> ลูกฟักใหญ่อีกแล้ววันนี้นะ นี่จะพาเก็บลูกฟักไป อีกแล้วเพื่อนๆนี่ แก่จัดแล้วค่ะ นี่ นี่ ดูแก่จัด นี่ เราจะทำยังไงตั้งกล้องได้ <laughs> หาหามือกล้องให้เรา รอคนมา อัดถ่ายจับกล้องให้เราตัดลูกฟักเนาะนี่อันนี้แก่จัดมาก ดูเชือกจะขาดละ จะตั้งกล้อง ตั้งกล้องตรงไหนดีอ่า จะตั้งกล้องตรงไหนจะตัดฟักได้เพื่อนๆ เอามันตรงนี้แล้วมั้ง นี่ เห็นไหม โอ้ยลำบากยากเข็ญนี่นะ ตัดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม creator creator โอ้ โหหนัก นี่มาแล้วหนึ่งลูกหนึ่ง หนึ่งอันโอ้หัวทิ่ม หัวทิ่มหัวทิ่มได้อีกสองลูก อีกสองอีกสองเนาะ อีกสองอีกสอง มือกล้องเราก็ไม่ยอมเดินมา ไป ดูลูกนี้ใหญ่มาก นี่ มาอีกแล้วสอง ลูกที่สองลูกนี้ใหญ่ อีกลูกหนึ่ง ลูกที่สาม อึ๊บ ไม่ได้ตัดฟักเดี๋ยวมามีลูกที่สี่ ไป อันนี้ลูกที่สี่ เพื่อนๆโอ้โหหนักเหมือนกันเลยนี่ วันนี้เอากี่ลูกสี่ลูกเหมือนเดิมไหม ดูค่ะ ฟักใหญ่ ฟักแฟงแตงไทย เราเอาแค่สี่ลูกพอเพื่อนๆ อีกลูกหนึ่งแม่เดียจะไว้ทำพันธุ์เนาะ นี่ เดี๋ยวมาให้ดู นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก โอเค แค่นี้นะคะ